Quantum Computer ดีกว่าคอมพิวเตอร์ปกติยังไง เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับ สิ่งที่หลายคนอาจจะไม่รู้ก็คือ สิ่งที่ quantum computer ทำได้ กับสิ่งที่คอมพิวเตอร์ปกติทำได้ มันเหมือนกันเลย หรือพูดอีกแบบหนึ่ง มันไม่มีอะไรเลยที่คอมพิวเตอร์ปกติไม่สามารถทำได้ แต่ quantum computer สามารถทำได้ ทั้งคอมพิวเตอร์ปกติแล้วก็ quantum computer ถือว่าเป็นระบบที่ Turing complete ซึ่งแปลว่ามันสามารถรันโปรแกรมอะไรก็ได้ แก้ปัญหาอะไรก็ได้ ความแตกต่างเป็นแค่เรื่องเวลา คอมพิวเตอร์ปกติสามารถรันโปรแกรมอะไรก็ได้จริงๆ แต่ว่ามันมีบางโปรแกรมที่เวลาที่คอมพิวเตอร์จะต้องใช้เพื่อรันมัน มันนานเกินไปกว่าที่เราจะเอามาใช้จริงได้ อย่างเช่น ปัญหาหนึ่งที่สำคัญมากคือเรื่องการส่งของ ปัญหานี้มีชื่อว่า the traveling salesman problem และมันถามว่า ถ้าเรามีเมืองอยู่ในแผนที่จำนวนหนึ่ง แล้วเรามีเซลล์คนหนึ่งที่ต้องการเดินทางไปที่เมืองทุกเมือง เขาควรจะเดินทางยังไง เพื่อให้ระยะทางมันสั้นที่สุดที่เป็นไปได้ แน่นอนปัญหานี้ก็คล้ายๆกับการส่งของจริง ที่เราต้องการไปที่บ้านลูกค้าให้เร็วที่สุดที่เป็นไปได้ สมมติว่าเรามีเมืองทั้งหมด สี่ เมือง และเมืองทั้ง สี่ เมืองมันเชื่อมต่อกัน ปัญหานี้ก็ไม่ได้ยากมาก เพราะเราจะมีเส้นทางที่เดินไปได้แค่ หก ทาง ซึ่งแน่นอนเราสามารถคำนวณมาได้หมดเลย แต่ว่าถ้าเราเพิ่มจำนวนเมืองแค่นิดเดียวจาก สี่ ไปที่ หนึ่งร้อย จำนวนทางทั้งหมดที่เป็นไปได้ ที่เราจะเดินทางไปทั้ง หนึ่งร้อย เมือง ก็อยู่ในระดับของ สิบกำลังหนึ่งร้อย ซึ่งแน่นอนเราไม่สามารถคำนวณมาได้ทั้งหมด เรามีวิธีทาง math ที่เราสามารถหาทางที่เรามั่นใจได้ว่าใกล้กับทางที่สั้นที่สุด แต่ว่ามันก็ยังใช้เวลานานมากๆ แต่ว่าถ้าเราเอา quantum computer มาใช้ มันจะเพิ่มจำนวนของสิ่งที่เราทำได้ได้มากขึ้น สมมติว่าเราต้องการแก้ปัญหานี้ โดยการคำนวณว่าทางแต่ละทางมันยาวเท่าไหร่สำหรับคอมพิวเตอร์ปกติแน่นอนเราก็จะเลือกทางใดทางหนึ่ง แล้วก็คำนวณระยะทางของมัน แต่ถ้าเราใช้ quantum computer ความควอนตัมของมันทำให้เราสามารถสำรวจหลาย ๆ เส้นทางได้พร้อมกันได้ ซึ่งถ้าเราเขียนควอนตัมอัลกอริทึมของเราให้ดี ๆ เราก็จะใช้เวลาน้อยกว่าคอมพิวเตอร์ปกติ quantum computer ไม่ใช่แค่คอมพิวเตอร์ที่เร็วกว่าคอมพิวเตอร์ปกติ แต่มันเหมือนการเปิดทางเพิ่มสำหรับ operation ที่เราสามารถเขียนในโปรแกรมของเรา คอมพิวเตอร์ปกติเปรียบเสมือนอุปกรณ์เซตหนึ่งที่เราสามารถใช้แก้ปัญหาได้ และ quantum computer ก็เหมือนเป็นอุปกรณ์อีกเซตหนึ่งที่มีฟังก์ชันไม่เหมือนกันเลย ที่ทำให้ปัญหาบางอันมันง่ายขึ้น แต่ก็ตาม quantum computer จะไม่มาแทนคอมพิวเตอร์ปกติของเราละครับ สมมติว่าเรามีโปรแกรมปกติ อย่างเช่นเกมอะไรสักอย่างที่เราต้องการรัน ถ้าเราพยายามจำลองโปรแกรมนี้ใน quantum computer ยังไงมันก็จะช้ากว่าคอมพิวเตอร์ปกติ เพราะเราไม่ได้ใช้ความควอนตัมของ quantum computer อะไรเลย ความเร็วของ quantum computer มาจากการที่เราเขียนโปรแกรมใหม่หมดเลย เพื่อใช้ความควอนตัมของมัน เพื่อทำอะไรบางอย่างที่คอมพิวเตอร์ปกติอาจจะใช้เวลาทำนานมากๆ ถ้าใครสงสัยอะไรก็ลองคอมเมนต์ดูได้นะครับ